พี่เปียกสุรศักดิ์เขาก็เหมือนอาจารย์นะ
โอ้นี่ครับพันสอง
เมื่อก่อนเป็น wakeboard มากกว่า
เอา wakeboard
ไม่จำเป็นนะครับหม้อข้าวหม้อแกงไม่ต้องมีโรงเรือนก็เลี้ยงได้ครับ
เสียบยอดเสียบ
ข้อ
ข้อ
เสียบสองตอ
เสียบสองตอแล้วก็
เสียบลูกไม้
หม้อมันเลี้ยงคู่กับไม้ใบได้ไหม
พวกเก้าชั้นเลี้ยงได้
หม้อข้าวหม้อแกงลิงทอดชุบแป้งทอดแล้วก็มาทำส้มตำ
แนะนำเอาพันธุ์ง่ายๆก่อนเลยของไทยๆเนี่ย
ควรจะเริ่มต้นจากพันธุ์ที่เป็นพื้นบ้านเราก่อน
พวกกาบหอยแครงมันไม่ใช่ไม้ที่ยอดเวลาโตขึ้นแล้วยอดจะมุดลง
ความชื้นสำคัญที่สุดในการเลี้ยงหม้อข้าวหม้อแกงลิงครับ
เพราะหม้อข้าวเป็นไม้ที่ค่อนข้างชอบน้ำครับ
ก็ศึกษาหาข้อมูลลองจัดหาสภาพแวดล้อมให้มันเหมาะสมกับมัน
ถ้าเราทำเริ่มจากสิ่งที่ชอบมันก็จะสำเร็จได้ง่าย
บางคนมันตายเยอะแล้วเราก็ท้อ
จริงๆอย่าท้
ยาปุ๋ยหม้อข้าวหม้อแกงลิงไม่ได้เลยปุ๋ยที่ดีที่สุดคือเงาเจ้าของเราต้องดูแลที่แต่ละต้นมันมีความต้องการมัน
เกสเนี่ยเป็นคนสุดท้ายที่ได้รางวัลหม้อยอดเยี่ยม งานใหญ่เดอะมอลล์ สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ช่อง Cap Knowledge ครับผม วันนี้เรามาจังหวัดประจวบครับผมตอนนี้เราอยู่ที่ประจวบคีรีขันธ์อำเภอ เมืองตำบลคลองวาฬครับผม นี่แต่ถ้าเกิดใครอยู่ในวงการไม้กินแมลงก็น่าจะรู้แล้วครับผมพูดถึงคลองวาฬนี่จะต้องนึกถึง บุคคลท่านหนึ่งนะฮะ <laughs> ซึ่งเป็นตำนาน breeder ของเมืองไทยเลยครับผมแล้วเราก็มาอยู่ที่สวนเขาแล้วเนาะ มาดูว่าเอ้เราเล่นกับแมวก่อนมีแมวมาต้อนรับด้วยดูสิโอ้ยไอไอโออาโอโอ ย แล้วตอนนี้เขาก็น่าจะรอผมในสวนแล้วครับผม เข้าไปเลยดีกว่าอ่านี่อ้าวสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
นี่อาจารย์เบิร์ดครับผมโอ้โหได้มาเจอแล้ว โอ้ได้มาเจอแล้วอาจารย์เบิร์ดเป็นโปร breeder ระดับตำนานเลยนะ ไอ้แล้วนี่นี่คือสวนของอาจารย์โรงเรือนเดียว
เดียวครับ
อ่าอันนี้คือนี่คือที่เพาะทั้งหมดเลยฮะ
ใช่ครับ
อืมเดี๋ยวเราต้องเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวฝนมันเริ่มมาด้วยเมื่อวานเมื่อวานขึ้นมานี่มาพักก่อนนะแล้วฝนก็ตกด้วยนะฝนจะมาด้วยเดี๋ยวต้อง รบกวนอาจารย์พาเดินชมสวนสักหน่อยนะครับผมเดี๋ยวเดินไปคุยไปด้วยก่อนอื่นเลยอาจารย์ก่อนอื่นเลยนะผมอยากรู้เลยว่า อาจารย์เนี่ยเริ่ม เริ่มเริ่มจากอะไรก่อนต้นไม้เนี่ยหม้อหรือว่า พวกกล้วยไม้
เริ่ม แรกเลยก็เกือบถ้านับเวลาก็สามสิบปีได้แล้ว
โอ้สามสิบปี
ต้องเริ่มได้กับโป๊ยเซียนตั้งเขาฮิต
อ๋อ
จากโป๊ยเซียนก็มาชวนชม
ชวนชม
อ่าจากชวนชมก็มากล้วยไม้
อ๋อ
จากกล้วยไม้ก็มาเฟิร์นคือทุกอย่างที่เล่นมาเนี่ยคือมันไม่ work เพราะเราเป็นมือใหม่สู้มือเก่าๆเขาไม่ได้ ก็เล่นไปเล่นมาพอดีพอ ค้นเว็บไปเล่นไปเล่นไปไปเจอ หม้อข้าวหม้อแกงลิงในสมาชิกที่เขาเลี้ยงเฟิร์นเขาบางคนเขาก็เลี้ยงหม้อข้าวหม้อแกงลิงไปด้วย
ตอนนั้นตอนกี่ปี เริ่มจุดเริ่มต้น
ปีที่แล้วเมื่อประมาณห้าห้าหนึ่งห้าสอง
อ๋อ
ไปเจอเพื่อนที่เล่นมาในกลุ่มเฟิร์นเขามีหม้อข้าวหม้อแกงลิงเจอแอมพูลาเรียแดง โอ้ประทับใจมากสวยมันเรา
สี่ห้าหกพันเอ้ยไม่ใช่ดิ ที่กี่พันตอนนั้นอะ
ตอนนั้น เขา ยังไม่ได้ซื้อเห็นเขาขายแต่ไม่รู้ราคาเท่าไหร่
อ๋อ
พอมาเล่นพักตามไปเจอมิรันดาอีก ต้องไปหามิรันดามันไปเจอพอดีไปเจอร้านขายต้นไม้ที่ประจวบเขาขายมา
เออ
ต้นละหกร้อยก็เลยเอามิรันดามา
อู้ตอนนั้นตอนนั้นตอนนั้นสมัยกี่ปีละยี่สิบ
สิบกว่าปีที่แล้ว
สิบกว่าปีที่แล้วอ๋อสิบกว่าปีที่แล้วตอนนั้นหกร้อยอ๋อจะไปถึงว่าเจอถูกนั้นกรุงเทพตอนนั้นแพงเลยนะ
ใช่ตรงกรุงเทพเห็นคุยกันในเว็บเขาบอกแพง
อู้ตอนนั้น โอ้โหโคตรแพงเลย
แพงมาก
แล้วเราก็เอามิรันดามา
อ่ามิรันดามาล่าสุด
นั่นคือต้นแรกเลย
ต้นแรก แล้ว
อืม
แอมนี่มาซื้อจากพี่เซอร์
อ๋อนั่น
ตำนานมาหม้อแกงลิงของไทยอีกคน
เออนะ
อันนั้นซื้อ เอ่ออะไร ใจแอนเลส
อ๋อ
ใจแอนเลสกับวิลเลียมเลส
อ๋อไอพวกแอมวิลเลียนเลสแต่แต่แอน
อ่าต้นต้นใจใจแอนในพันห้าแล้ววิลเลียมเลสสองพัน
เออ เออ
แล้วก็ไปซื้อแอมแดงไอ้บูนายเลส
บูไนเลสอ๋อ
อันนั้นก็ต้นละสองพัน
อ๋อ <laughs> ใช่ตอนนี้ไม่รู้เท่าไหร่ละตอนนี้ไม่รู้กี่ร้อย
ตอน ตอนนี้หลักร้อย
<laughs> หลักร้อยหมดแล้วแล้วคือเราก็เริ่มจากพวก
แล้วนั่นก็เริ่มจากนั้นมา
แล้วแล้วแล้วก็คือมัน
แล้วก็
ประสบความสำเร็จด้วยตอนนั้นเรามา
เออเราเราเราเล่นเราพอเราเล่นมาเข้ามาแกงลิงนี่เรา สามารถไปต่อได้ไง แล้วกล้วยไม้เรา
อืม
เพาะเองไม่ได้เราต้องเข้าแลบแล้วเข้าแลบบางทีมันไม่ประสบความสำเร็จแล้วรายใหญ่เขามีที่เขาทำ
อ๋อตรงนี้มันไม่เหมาะ
ตัวสวยๆกับเราไง
มันไม่เหมาะกับพวกกล้วยไม้
ไม่ไม่เหมาะ
อืม
มันก็เลี้ยงได้เลี้ยงดูเล่นได้
แต่ว่าแบบจะให้ไปขยายอะไรมันยังไม่ค่อย
ไม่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 เหมาะ
แต่พอมาหม้อปุ๊บ
เรามองปุ๊บเราเรามองว่าเออเมืองไทยคนยังเล่นน้อยแล้วมันยัง ขยายพันธุ์ได้เองได้มันง่ายกว่าเราเพาะเองได้ไงถ้ากล้วยไม้เม็ดต้องเข้าแลบใช่ไหม
อ่า
แล้วเราตัวใหม่ๆเราก็สู้เขาไม่ได้อยู่แล้วเพราะเรามือใหม่
เออ เออ
เฟิร์นก็มือเก่าๆเขาก็ทำลูกผสมบีดออกมาเยอะแยะเราก็
เขา เพราะพวกพวก
สู้ตลาดเขาไม่ได้
พวกวงการนั้นเขาไปสามสิบสี่สิบปี
เขาเขาไปก่อนเราแล้ว
ก่อนเราแล้วแล้วหม้อเรา
แต่หม้อแล้วข้าวเราเพิ่งเริ่มกัน
เพิ่งเริ่มกัน
เริ่มก็ก็เลยโอ้มีทางได้ที่ตอนหลังก็มีคุณเต้ยนี่แหละ
อ่า
คุณโจ
อ่า
ที่นำไม้นอกเข้ามาขาย
อ่าต่ออ๋อชอใช่ช่วงนั้นผมเอาเอาเข้ามาตอนนั้นผมเอา
อาจารย์ เออ เออ
บี อี เข้ามาอุ้ยสิบกว่าปีแล้วนะ
ไม้บีอี ไม้ อี พี เนี่ยเอาแล้วก็ก็โหซื้อกันระเบิดเถิดเทิง
เออ เออตอนนั้นช่วงนั้น
ซื้อมาตายมั่งรอดมั่ง
เออ เออนั่นแหละผมผมก็นั่นนะเพียบเลยตายเพียบเลยเออแล้วแล้วต้องบอกก่อนนะ
อ่า
จานเบิร์ดเนี่ยเขาบีดบีดไม้ออกมาเนี่ยได้คือทุกปีเลยใช่ไหม
ทุกปีครับ
ทุกปีเนี่ยได้ได้แบบหลายๆแม่ หลายๆชุด
ก็สุดหลายหลายหลายชุดอยู่ครับ
อ่ะงั้นนี้มีมีอะไรมาอวด คุณผู้ชมครับบ้างว่า
อันนี้ลูกไม้ทั้งหมดเลยครับ
ไม้อ๋อเฮ้ยเดี๋ยวก่อนก่อนเดินดูว่าเจออันนี้ก่อนเลย
อันนี้บอสเซน่าตัวแท้ครับ
ฮันนี่บอสแท้เหรอเนี่ย
ครับเป็น
อุ้ยอัพสวยมากเลยนะ แต่โลไม่รู้
อันนี้อันนี้ตัวผู้ อันนี้ได้จากคุณเอกจากกุฟรมาเอามาทำพ่อพันธุ์
อ๋อ อ๋อแต่ตัวนี้เสียบยอด
เสียบยอดครับ
อืม
บอสเสียบยอดหมดถ้าไม่เสียบไม่รอด ส่วนตัวนี้เป็นมออัพ
อ๋อ เอานี่มอไหนไหนไหน
มออัพเพศเมีย
ตัวไหนตัวไหนตัวนู้น
เขียวๆนะครับ
อ๋อนี่เหรอนี่ก็บอสเหรอเฮ้ยนี่ก็บอสเฮ้ยผมไม่เคยเห็น
ครับ แม่พันธุ์ของสวนเลยครับเนี่ย
โอ้เหรอ
ตัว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 เด่นเลย
อ๋อนั่นออกดอกอีกแล้วนี่นะ
อ่าออกแล้ว
ว้าว
อันนี้
อันนี้ อันนี้อันนี้นี่อันนี้โอ้ยอันนี้เออ
อันนี้ลูกผสมรุ่นแรกเป็นบอสนอต
ตายแล้วสวยมากเลยอะ บอสนอตด้วย โอ้โหแบบ
เก็บไว้สองต้นเป็นตัวเมียผู้เลย
สีอย่างนี้เลยใช่ไหมครู
ใช่ครับ
อืมสี
แต่ว่าถ้าคนชื้นๆหม้อใหญ่กว่านี้นะก็สีจะเข้มกว่านี้
แค่เข้ามานี่นะ ก็นั่นแล้วนะโอ้ยเอ้ยอันนี้
อันนี้ตัวที่คุณจูนเอาไปประมูลต้นเป็นหมื่น
โอ้นี่นี่นี่
ทอทอทอวิทวิท
ทอวิทวิท ปกติทอวิทวิทผมมีเก็บก็ไม่
อยู่ที่ผมมันไม่โตอยู่กับเขามันโตสวย
<laughs> อันนี้กี่ปีแล้ว
อันนี้น่าจะ
นี่นี่เสียบด้วยนี่
เสียบเพราะไม่ถ้าไม่เสียบมันยิ่งโตช้า
โตช้าเลยใช่ไหม
นี่ตอมัน
อ๋อ ตอนนี้ออกหม้อมาแล้วอ
ออกืงอแต่ต้นเล็กโตช้า
ม เออเออ โอ้โห ที่ที่ที่ไปประมูลหมื่นเป็นหมื่นใช่ไหมตัวเนี้ย
ใช่ครับก็แค่หน่อยมันเป็นหมื่น
เนี่ย มันกลมเต็มฟอร์มมันกลมไหม
กลมครับ
กลมเลยใช่ไหมเอ้ย ไอ้นั่นสุมาตาหน้าสุแท้เลยใช่ไหม
สุมาตนาครับ ครับ พ่อพันธุ์เลย
อุ้ย upper แล้ว upper แล้ว upper แล้วคุณผู้ชม โอ้โห เอาไปไปเข้ามาดู โอ้ยแหวกเข้ามาดูหน่อยเออ ดูดิ แต่นี่คือถือว่าใหญ่ไหม
ไม่ครับยังเล็กอยู่
ยังไม่ใหญ่ใช่ไหม
ยังถือว่าเล็ก
มันได้ใหญ่กว่านี้ไหม
ใหญ่กว่านี้ครับ
โอ้ยตายแล้ว กี่ปีตัวเนี้ย
อันนี้มันตัดยอดจากต้นเดิมมาเสียบอีกที
อ๋อเป็นพ่อแม่พันธุ์ปะ
เป็นพ่อแม่พันธุ์
ได้เอาแล้วหมายถึงตัวพ่อแม่นี่คือเอาเข้ากับอะไรแล้วไปไปแล้วหรือยัง
ที่ทำไปปีรุ่นแรกเลยก็คือทำไวกิ้งสุมาตาน่าที่อยู่ในตลาดตอนนี้
อ๋อใช่อ๋อใช่อันนั้นไวกิ้งสุมาตาน่านี่อ๋อใช่ แล้วแล้วพอ up มันมันเป็นอย่างนี้เลยนะ
อ่าแล้วก็รุ่นต่อมาก็เป็นนอตสุมาตาน่า
up แล้ว อืม ไอ้น้องสุมาตาน่านี่ก็ นี่ก็เอาเรื่องใหญ่อยู่เหมือนกันนะ
ใหญ่อยู่ถ้าเลี้ยงดีๆ
ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่นะ
ไปอยู่ที่โก้เยอะ
เออจะจะก้นก้านโตก้นโตก้านโตเนี่ยนี่ อันนี้อะไร
อันนี้เอ่อวิชไอโรแลนด์แม็กบอสวิท
วิทแม็กบอสวิทโรแลนด์แม็กบอสวิท อืม บางทีผมอาจจะไม่ได้เขียนชื่อให้คุณผู้ชมนะผมอาจจะพูดให้ฟังนะเพราะว่าบางทีมันเยอะอะ <laughs> แล้วชื่อมันยาวด้วยเอออ๋ออ๋อนี่
หม้อมันตรงนี้มันหม้อมันหายยังจะเริ่มฟอร์มหม้อใหม่
นี่จานเบิร์ดเอาลงเอาลงทรายเลยไหมเนี่ย
ลงเป็นหินภูเขาไฟลงดินไปเลยลงทรายไปเลย
เอาลงข้างในเลยเหรอลง
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวกล้องมาแทนดูสิไหนไหนไหนโคนต้น
โคนอยู่นู่น
อ๋อนู่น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 กล้องนู่นนู่นโคนอยู่นู่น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 นั่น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 เห็นไหมเดี๋ยวถ้าไม่เห็นดูใน teaser นะเพิ่งสังเกตปรากฏว่าลงหมดเลยนะเนี่ยตรงเนี้ย
ไม่ต้องเปลี่ยนเครื่องปลูกเพราะเปลี่ยนเครื่องปลูกทีมันนิ่งมันโทรมต้นใหญ่ๆ
เอ๊ะแล้วตรงนี้พื้นพื้นมันใกล้ทะเลมันไม่เค็ม
ไม่เค็มครับ
มันไม่มีปัญหา
ไม่มี
แต่หลุดขุดไปลึกไหมเผื่อวิวิทยาทาน
ขุดไปประมาณศอก
ศอกหนึ่งก็ประมาณ
ก็เท่ากระถางสิบสองนิ้วคำลึกประมาณนั้น
อ๋อประมาณสิบสองนิ้วก็ฟุตหนึ่ง
อืม
ฟุตหนึ่งที่นี้ข้างในมันก็จะแผ่ไหมหรือมันจะเจาะเจาะลงไปอีก
แผ่ ไม่ไม่จอดในดินมันก็แผ่ในนี้แหละแต่ว่ามันดีอย่างคือ อ่าไม้บางตัวที่ใบมันเหลืองๆอ่ะมันมันไม่รู้มันเป็นเพราะน้ำประปาหรือเปล่า
อ๋อเหรอ
อาจจะมีคอลีนหรือว่าสารส้มเยอะพอผมมาลงดินมันจะช่วยรักษา
ไม่มี ไม่มีเลย
ไม่มีใบกับเขียวงามเหมือนเดิม
โอ้ เอ้ยน่าลองนะถ้าคนคนมีพื้นที่นะถ้า มีพื้นที่ก็น่าจะลองได้ใช่
ถ้ามีพื้นที่น่าทำเพราะว่า อย่างมิลาเนี่ยผมเลี้ยงในกระถางไม่งามเพราะผมเอาลง ลงดินแล้วเอาแค่กาบมะพร้าวเก่าๆที่เปลี่ยนออกนะไปเทเทแล้ววางวางไว้เฉยรดน้ำน้ำมันไหลผ่าน
เราไม่ต้องไปรื้อรากอะไรมันเลยแค่ลงไปเฉย
ไม่ต้องไปยุ่ง มีวัชพืชมีหญ้าขึ้นต่างกันเหมือนธรรมชาติอ่ะมันงามกว่าที่เราเลี้ยงในกระถางอีก
จริงนะเพราะว่าเนี่ยผมดูนี่ไม่มีอันไหนเหลืองเลยนะ นี่เขียวหมดเลยอันนี้เฮอร์ซูต้าด้วย
ตุต้าเลสแม่พันธุ์
อ๋อตัวเมียด้วย โอ้เป็นแม่พันธุ์ด้วยนะโอ้เฮอร์ซูต้านี่ก็ลงดินนี่เอ้ยลงนี่เออนี่ไงนี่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 ไล่มาเลยนี่นี่ใช่ไหม
ลงลง ลงครับ ใช่ครับ
นี่นี่ก็ตัดไปเสียบไปสิ
ตัดไปเสียบหนอน
โอ้นี่ลงดินหมดเลย ไม่เน่าด้วยไม่อะไรด้วย
ไม่
โอ้แต่เราก็ใส่มะพร้าวสับลงไปต้องคอยเติม
แต่มะพร้าวสับเติมให้มันเอา
อ๋อเขาว่า
พอมันยุบก็เติม
อ๋อยุบก็เติมอันนี้เอออันนี้ลูกผสมจานนี่
อันนี้สุราษฎร์ทัง
เออสุราษฎร์ทังว่าน่าสนใจนะตัวนี้สุราษฎร์ทังเนี่ยอืม ต้องดูต้องดูว่าตอนโตปากมันจะเป็นแบบ
ไม่รู้ว่าปัจจุบันไหมแต่แต่แต่ลายนี่คงไม่ไม่ค่อยลายมันมีบางต้นที่ลาย
แบบบาน อืม อุ้ยไอ้ไอ้นี้อันนี้วิทวิทยา
ยึดวาริโอ
วิทวาริโอด้วยนี่แก๊งวิทเอ้เริ่มยาวแล้ว อันนี้เรามาดู sample ก่อนนะก่อนที่เราจะไปดูสวนของคุณต๋องเขานะ <laughs> sample ก่อนนี่
วัชพืชขึ้น
นี่ นะให้กล้องกล้องเดินมาหน่อยนึงก็ได้อ่ะ กล้องเดินมาหน่อยนึงเฮ้ เดี๋ยวต้องเอาเกาะเสาหน่อยไหมใช่ไหม <laughs> เหมือนภาพในตำนาน <laughs> โอ้ย อันนี้ยังไม่ออกดอกออกยัง
เริ่มเริ่มเพาะเริ่มเริ่มท้องแล้ว
เฮ้ยเหมือนจะมา เหมือนจะมาแล้วเว้ยเออ
ยังไม่รู้ตอนนี้ยังไม่รู้เพศว่าตัวผู้ตัวเมีย แต่ตัวนี้ตัวนี้ตัวเมีย
พวกนี้เสียบหมดเลย
เจ็บหมดเลยอันนั้นไอ้ อะไรแคนดี้ดีม
อ๋อแคนดี้ดีมอยู่นี่นี่
เรียกลำท่าจะออกดอกเหมือนกัน
นี่นี่นี่อันนี้อันนึงกี่หมื่นก็ไม่รู้นะจำไม่ได้แล้วหลายหมื่นอยู่นะ แคนดี้ดีม
ตอนนี้ ในเว็บฝรั่งมันขายเท่าไหร่
หลายอยู่แหละ
<laughs>
<laughs> หลายอยู่แหละ
สามพันหก
สามพันหกไม่ใช่บาทนะ
สามพันหกดอลลาร์
<laughs> ดอนนะสามพันหกนี่ไม่ใช่บาทนะดอนนะ เออใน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 ไทยเราก็มีกัน ไม่กี่คนนะ
ในไทยอ่ะ
นะ
ถ้าถ้าผมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คุยนะ
อืม
นี่ผมนี่แหละกับตาต๋องนะแต่ตอนคนอื่นยังไม่มีใครใคร
เออ ยังไม่ยังไม่รู้ว่าใครมีบ้างก็มีไม่กี่คน
โชว์ อ่าไม่ไม่รู้ไม่
ในนี้อืม อันนี้เรามาดูย่อมย่อมก่อนวิธีอาย่อมย่อม อันนี้ขึ้นขึ้นเต็มเลยนะเนี่ย เออ โอ้ยต้องเดินยังไงนะให้กล้องเข้าไปก็ได้นะ
ครับเดี๋ยวเก้าอี้หลบ
เออให้กล้องเดินเข้าไปให้กล้องเดินเข้าไปก็ได้นะ นี่ อันนี้อันนี้อาจารย์เบิร์ตไม่ได้อบหรืออบ
อบแล้วพองอกแล้วก็ ปรับสภาพออกมา
ทีนี้อันนี้ผมต้องต้องถามหน่อยถามเทคนิคอีกนิดนึงว่าตอนที่มันเอาเจาะออกจากถุงเนี่ยดิ
อืม
เพราะหลายคนเนี่ยเจาะออกจากถุงเนี่ย มันไม่ค่อยรอด มันค่อน
มีบางต้นตายแต่อยู่ในถุงแต่ยังไม่เจาะอันนั้นแหละ
นั่นยังไม่เจาะ
อันนั้นบอสวิทบาดิโอได้แค่นั้น
อันนี้ยัง
ตายเยอะ
เอออันนี้อันนี้คือ
บอสวิทบาดิโอแต่ละรุ่นที่ทำถ้าผมถ้ามันรอดเหมือนง่ายๆในพวกนี้นะผมได้เป็นพันต้น
นี่คือตายตั้งแต่ในถุงนะ
ใช่มันงอกน้อยด้วยแล้วก็ตายเยอะ
อืม เออแต่พวกนี้
พวกนี้ ถ้ามันง่ายๆอย่างเงี้ยผมได้เป็นพันๆ
โอ้โหไม่งั้นโอ้โห
เพราะว่าผมไม่ได้ขายเม็ดเลยผมช่อนึงผมเพาะเองหมดไง
มันต้องมันต้องอัพอัพขึ้นมาประมาณไซส์พวกนี้เนาะ
อ่า
อืมอันนี้อีกกี่ปีถึงจะแยก
อันนี้ก็จะว่างก็เริ่มแยกได้แล้วนี่
อันนี้แยกได้แล้ว
ไวกิ้งทางกาต้า
และอันเล็ก
ตะกร้าชมพู
อันเล็กนี่ยัง
อันนี้ยัง
บางคนเนี่ย มือใหม่หลายหลายคนอาจจะยังแบบว่า ดีใจ
อืม
อันนี้ผมไม่ได้แบบว่านั่นนะแต่อันนี้ต้องมากับโปรเลย คือบางทีมันออกออกเม็ดเอาไม่ใช่ออกเม็ด ออกต้นยอดต้นยอดอ่อนอย่างเงี้ยนะ
อ่า
นี่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ยังเรียกว่ายังไม่รอดใช่ไหม ถูกไหม
ยัง
มันต้องขึ้นมาประมาณนี้ถูกไหม
ใช่
ใช่เพราะหลายคนแบบอาจจะแบบดีใจเราเพราะงั้นเราต้องใจเย็นๆแล้วให้รอให้มัน
คือถ้ามันไม่มีปัญหาเรื่องราเรื่องตะไคร่เกาะเนี่ยยังไม่ต้องรีบแยกมัน
อืม ใช่อย่าเพิ่งไปรีบแยกบางคนใจร้อนรีบรีบแยกไงแต่อันนี้มันยังถือว่าเป็นหม้อยังไม่หม้อแท้ๆนะคือให้ออกหม้อแบบไปอย่างนี้ก่อนอย่างเงี้ย
ถ้าสั่งแน่พอแยกไปแล้วมันก็โตไว
ชัวร์ๆเออถ้าอย่างเงี้ยโตไวเลยแต่ถ้าเราไว้อัดอย่างนี้มันจะช้าใช่ไหม
ใช่ครับพอพอเริ่มแน่นแล้วเราก็ต้องมันจะไอ้ต้นเล็กๆจะถูกเบียดจนตาย
อืม
ต้องแยก
ต้องถาม เทคนิคก่อนเทคนิคแบบเวลาเวลาอาจารย์เบิร์ตตอนแรกๆเราคงแบบเอาอะไรเข้าก่อนก็ได้แต่พักพักหลังๆเนี่ยเรา จะดูยังไงที่แบบว่าเอาหาพ่อแม่พันธุ์เข้ามาแล้วมันออกมาแล้วมันแบบ ได้ปึ๊ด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 
ก็ดูว่าตัวไหนจะมีอนาคตคนนิยม ตัวเด่นเด่นปากบานๆลายๆจะทำพ่อแม่พันธุ์
อ๋อ อ๋อ
ถ้าอย่างน้อยต้องพ่อพันธุ์เอาแม่ไทยที่ธรรมดาธรรมดาเอาพ่อพันธุ์ที่หม้อใหญ่ปากบานปากลายสีสวย
อันนี้อันนี้คือลูกที่ มันมาจากฝั่งด้านหลังอาจารย์เบิร์ตใช่ไหม
ๆใช่ครับ
อันนี้มันเป็นกี่ปีได้เนี่ย
อันนี้บางตัวก็สองปีบางตัวก็สามปีครับ
อ๋อสามเอ้ยเดี๋ยวนี่นี่นี่ อันนี้โดนนะ โอ้
อันนี้
โอ้ เนี่ยอันนี้อะไร จำไม่ได้
บอสวิท เอฟ สอง
อ๋อเฮ้ยแค่บอสกับวิทแค่นั้นเลยเหรอ ไม่แน่ใจฮะดู
มันบางบางต้นมันก็หลุดมาแบบสวยจนไม่น่าเชื่อ
ไม่แน่ใจคือมันสวยมากนะดูจิ มันมัน ปากมันอลังการนะอันนี้เดี๋ยวหมุนหม้อนิดนึงเห็นไหม ปากบานไม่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 พับในด้วยนะ ไอ้ยะถึงกับไอ้ยะเลยนะ โอ้โห อันนี้คือหลุดเป็นหัวไม้
หลุด หลุด
อันนี้หัวไม้ไหม
ไม่หัวไม้ต้นใหญ่กว่านี้
อ๋อหัวไม้มันโตไปแล้ว
โตไปแล้วแต่แล้วก็หม้อมัน
อ๋อ
อาจจะไม่ สวยขนาดนี้
อืม เอาเหรอ
แค่
อ๋อ
ปากบานเฉยๆแต่ลายน้อยอะไรเงี้ยฮะ
อ๋อ เอ้ยอันนี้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 อะไร
ไทเกอร์คาเซน่า
อ่าอ่า tiger คาเซน่าอันนี้ผมสนใจนะเนี่ยมันแปลกดี tiger นี่คือไม่รู้ tiger อะไรใช่ไหม
ไทเกอร์สงขลาก็จาก
อ๋อ
สายอะไร
กล่องไหนกล่อง
สายกล่อง
อ่า
อันนี้แม่พันธุ์อีกตัวหนึ่ง
อีก อีกตัวหนึ่ง
อีกแม่อีกตัวหนึ่งเป็นน็อตแดง
อีกอ๋ออันนี้อันนี้น็อตธรรมดา
อันนี้ธรรมดา
อืมนี่
น็อตแดงหม้อมันจะใหญ่กว่านี้แต่ว่าช่วงนี้ช่วงที่ย้ายออกมาจากในบ้านมันต้นมันหักต้นแม่มันหักเหลือแต่หน่อ
อืม
มันยาวตั้งสามสี่เมตรแล้วลากออกมาหัก
แล้วมันเป็นโคนต้นนี้แก่มากเลยนะ
กลาง ก็เลยได้ ใช่
ตัวโคนต้นน่ะ
ต้นนี้น่าจะ สิบกว่าปีแล้ว
สิบกว่าปีเนาะ
อันนี้ผมก็หน่อมันนะเนี่ยที่เห็น ต้นแม่มันก็ถูกตัดทิ้งไปเพราะว่าลากออกมันยาว
โอ
ลากออ้กมามันหักท่อนๆไม่รอด
แต่ก็ แต่ก็ยังว่านะเพราะว่าถ้าไปเทียบกับของโปรปักหรืออะไรเพราะนั้นเขาสวนป่าอะไรมันมันล้อมความชื้น
โอ้อากาศมันผิดกันเยอะ
ผิดกัน แล้วยิ่งมาเทียบของจารย์เบิร์ดมาเทียบของผมอีกนะของผมเล็กกว่าเยอะเลยนะ <laughs> มีแต่กำแพงมีแต่ตึก <laughs> เออไม่เหมือนกันอีกอันนี้อะไรอันนี้ลูกเมอร์ไหม
คำโพมือ
แคมโปเมอร์เนี่ย
ผมเสียบยอดมันดูม่อมจะใหญ่ขึ้น
เออ นี่
จะเริ่มอัพแล้ว
โอ้คัมโปเมอร์นี่คัมโปเมอร์อันนี้ อันนี้อะไรนะ
เซบูยันมือ
ไซบูเมอร์
ไม้นอก
ไซบูเมอร์ อืม ถ้าไปอยู่อะไรที่มันชื้นๆน่าจะใหญ่กว่านี้เนอะ
ใช่
พูดถึงไอ้เรามาดูนี่อันนึงเพลเพลเนอะ
เปียตาต้า
เพลตาต้า อัพแล้วด้วย เตรียมรอลูกผสมเลยนะอ่ะเตรียมรอลูก <laughs> ออกดอกเมื่อไหร่ไม่รู้แหละแต่เตรียมรอเลยเพราะอัพแล้ว
ไม่รู้แต่ว่า
อืม
ผสมยากนิดนึงเดิมต้นแรกนะออกดอกเป็นตัวเมียผสมไม่ติด
เอาเหรอเอาไม่ติด
รอรุ่นรุ่นตัวนี้ว่าจะเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย
อืม นี่นี่นี่ไปก็กล้องมันก็อีอันนี้อะไร
อันนี้วิทเอบอสวิทวาริโอ
บอสวิทปาริโอโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนั้นหล่น บอสวิทบาริโอ เดี๋ยวนะโอ้ยมันมันคล้ายๆกับไอ้นี่เมื่อกี้เลยนี่จาน
ใช่คล้ายๆกัน แต่ทรงมันจะต่างกันนิดนึง
อันนั้นปากไม่หุบอันนี้อันนี้ปากไม่ม้วนอันนี้ปากม้วน
นี่ปาก อันนั้นใช่
นี่ดูอันไหนดีนะมันมันมันวิ่ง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 ไปหมดเลยนะเอ้ยอันนี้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 บอส
บอสน็อต
แล้วปากงี้เลยเหรออาจารย์
ครับ
อาจารย์นี้สีเก่าสีอุ้ยปากหวานมากเลยอะ ปากหวานนะ
เปลี่ยนกระถางแล้วมันตั้งตัวไม่ยังไม่ดีก็เลยพัดหม้อก็ยังเล็กอยู่
อ๋อหม้อยังเล็กอยู่ โอ้
ต้นก็สีเข้มๆเนี่ยอย่างนี้ก็ตัวเดียวมอน็อตเหมือนกัน
บอสนอนเหมือนกัน
ครับ
อืมตัวนี้ตัวนี้สีแดงนี่โอ้
อันนี้คัมโพวิดบาริโอ
อ๋อนี่คัมโปวิทวาริโอ นี่ บ้า งามนะ
อ่า
งามมากคัมโปวิทวาริโอแถบแถบนี้คือเป็นเป็นพวกหัวไม้ใช่ไหมอาจารย์
อันนี้ไทเกอร์วิดบาริโอรุ่นแรก
อ๋อตัวนั้นรุ่นแรก ไม่เห็นเดี๋ยวเราไป teaser ไปนะอ่าเรายื่นไปไม่ได้เพราะว่ามันแขวนกันเยอะอยู่ <laughs> กว่าจะหยิบมาได้แต่ละอัน
อ่า อันนี้บอสวิดพิง
อ่าบอสวิทพิง ไหนมาดูบอสวิทพิงนี่อุ้ยอุ้ยโอ้โห เดี๋ยวหันให้ บอสวิทพิงอืม ว้า
อันนี้อันโบนอต
อ๋อนี่อันโบนอส มีมีหลายคนได้ไปอยู่เนอะตัวเนี้ย อันโบนอสเนี่ยอันโบนอสนี่แดดจริงๆแดดได้ไหม
ได้ครับ แต่น้ำถ้าแดดจัดน้ำก็ต้องไม่ขาด
อืม อืม อันโบนอส
อันนี้ อะไรเฮอเฮอซูต้ามือ
เฮอ เฮอซูต้าเมอ เฮอซูต้าเมอรู้สึก เออบางคนเอาไปยังไม่ค่อยออกหม้อ มันต้องชื้นไหม
ชื้น
อืมเฮอซูต้าเมอโอ้ยโอ้ยเฮอซูต้าเลส
เออจะอยู่ที่เจ้านั่นโฟเยอะจะเหมาไปหมด
จะโฟเออ เห็นจันเบิร์ด โชว์อยู่ซึ่งซึ่งโอ้ยอันนี้อะไรอาคลิปเปต้าอืม ใหญ่ ผมเพิ่งเสียบยอดไปยอดเพิ่งเดินเอง
อันนี้
<laughs>
ตัวเมีย
ตัวเมียด้วย
ซื้อมาในในในชื่อตัวเมียว่าจะตรงปกป่ะ
อืมอันนี้อันนี้อันนี้คน บี อี ไหม
น่าจะบีอีมั้งคุณภูมิเอามาขาย
บี อี นะ เขา บี อี บี อี random อยู่
อืม
อืมจะจะ แล้วมันมีรอยปื้ดด้วยใช่ไหม รอยปื้ดนี่โชว์ไหม
อ๋อเจอได้
อ๋อมันมีรอยปื้ดอยู่ด้วยนะนี่นี่นี่ให้ให้ดูนิดนึง
<laughs> ผมเพิ่งโพสต์ลงไปเมื่อวันไหน
เพิ่ง เพิ่งโพสต์ไปไอ้รอยปื้ดเนี่ยไม่รู้ว่าถ้าใบนี้ออกมาอีกนี่ก็มีลุ้นนะ
เขาบอกว่าถ้ามาทุกใบก็จะสวยมาก
โอ้โหแสนหนึ่ง
<laughs>
แสน แสนหนึ่งแสนหนึ่งยังนิ่งอยู่เอาไป <laughs> แสดงว่ายังขอเลี้ยงก่อน
อันนี้ก็เพตาต้าต้นแรกที่ซื้อมาต้น
อันนี้เพลเหรอ
เพเป็นตัวเมียอันนี้หม้อไม่กลม
เออปกติเห็นกลมนะอันนี้ไม่กลมนะ เออใช่ใช่เพลตาต้า
เพราะอากาศด้วยแล้วมั้ง
เออ แต่ตัวนี้เหมือนไม่ได้เสียบยอดเลย
เสียบครับ
เสียบครับอ๋ออยู่ข้างใต้อยู่ข้างใต้ไหม หาไม่เจอ
อยู่ตรงข้อต่อพอดี เนี่ยมันอยู่ตรงข้อต่อ
อ๋อมันกลืนไปหมดแล้วนี่
อ่า
อ๋อรวมร่างแล้ว
รวมร่างแล้ว
อ๋อรวมร่างแล้วก็ดูแทบจะไม่ออกเลยนะเนี่ย
พออายุมากๆมันรวมร่างกันแล้ว
อืมโอ้โหอันนี้ อันนี้มีกันหลายหลายบ้านเลยเนอะ
ก็ไม้จีนมี
เออ
ซื้อเข้ามากันพวก ราคาไม่แพงมากก็ซื้อกันได้
อืม แต่ก่อนนี่แพง
ของ อี พี แพง
อืมแต่ก่อนนี่แพงตอนนี้มีกันหลายบ้านเลย วันนี้จริงๆเดินพาอาจารย์เบิร์ตพาเดินดูเนี่ยจริงๆก็เกือบรอบรอบนะเรียกว่ารอบอยู่นะ
รอบ
เหมือนเหมือนช่วยอาจารย์เบิร์ตขายของด้วยไงก็ไม่รู้นะ <laughs> อ่าเออแต่ว่าอันนี้เราไม่ได้อะไรเลยนะคือเราพาคุณผู้ชมมาดูเนี่ยก็ ก็ต้องเห็นบ้างแล้วนะว่าอะไรที่มันแบบ ปุ๊บปุ๊บ ติดต่อกันเองนะติดต่อกันเองแล้วก็คืออันนี้อาจารย์เบิร์ตไม่มีเพจ
ไม่มี
เป็นเฟซเป็นเฟซบุ๊ก
เป็นเฟซเฟซ
นะเป็น Facebook เดี๋ยวผมขึ้นไว้
เฟซเดียวที่เล่นอยู่แหละ
เฟซเดียวที่เล่นอยู่ด้วยนะ ก็เดี๋ยวผมขึ้นไว้แล้วเดี๋ยวใครสนใจเนี่ยก็มาติดต่อในราคาจริงๆมันแล้วแต่ต้นแล้วแต่
แล้วแต่ต้นแล้วแต่ฟอร์มแล้วแต่ชื่อพันธุ์
ฟอร์มด้วย อืมอันนี้อันนี้ขออีกนิดนึงว่าเอ่ออยากให้อาจารย์เบิร์ตเนี่ย ฝากแนวทางหรือ เอ่อแนะนำมือใหม่ที่แบบเพิ่งเข้ามาดูไม้กินแมลงให้กับ มือใหม่ที่กำลังดูหน่อยอะ
ก็ถ้าที่เห็นในมือใหม่ในในตลาดในเว็บนะครับก็ส่วนมากก็ เล่นของแรงกันทั้งนั้นเลย ซื้อมาแล้วบางคนซื้อมา แล้ว ถามหาแต่ของแรงๆแล้วพอซื้อมาแล้วเลี้ยงเลี้ยงไม่ได้แล้วตายแล้วก็หมดกำลังใจ
อืม
ผมว่ามือใหม่หัดเล่นก็น่าจะหาของพื้นๆของไทยราคาถูกๆมาลองเลี้ยงก่อนนะครับแล้วทำเพื่อรู้นิสัยว่าหม้อข้าวหม้อแกงลิงเนี่ยมันชอบยังไง
อืมคือให้
นะครับชอบ
ให้จับทางอะไรได้ก่อน
ให้จับทางให้ได้ก่อนนะครับอย่างผมเองก็ตอนเล่นใหม่ๆก็ทำตายไปเยอะเหมือนกัน
อืม อืม
แต่ยังจับทางไม่ได้หลังจากจับทางได้ก็นะครับก็หัดต้นที่มันเลี้ยงยากจริงก็คือเสียบยอด
อืมต้องบอกว่ารุ่นเราเนี่ย <coughs> สิบรุ่นสิบกว่าปีอัพไปเนี่ยนะ
ครับ
เป็นแสน หรืออาจจะเป็นล้านด้วยก็ได้นะ
แค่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 วิบาดิโออย่างเดียวผมก็เป็นแสน
<laughs> เออเพราะงั้นมันจริงๆอ่ะไม่ใช่แค่
พอวิบาดิโอมาก่อนก็แพงไม่ใช่ถูก
หลักแสนนี่จริงๆว่า
มันตายไปเยอะ
<laughs> ธรรมดามากต้องบอก
ถ้าถ้าถ้ามันไม่ตายของผมนะจะจะว่าเป็นเป็นร้อยต้น
เป็นทุ่งเหมือนกัน
เออ
เออ
เฉพาะวิบาดิโอนะ
เออ
ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณสิบกว่าต้น
<laughs> นี่ขนาดขนาดเราจับทางอะไรได้แล้วนะก็ยังแบบว่า ยังยังต้องเหมือนเขาเริ่มใหม่มาดีกว่า
ใช่
เริ่มใหม่สำหรับตัวนั้นนะสำหรับตัววิทยา
บางต้นมัน เป็นโรคแล้วมันเอารักษาไม่ได้ไม่ได้
เอาไม่อยู่
เอาไม่อยู่
อืมเพราะงั้นเนี่ยอันนี้คือเป็นสิ่งที่อาจารย์เบิร์ตฝากนะนี่คือระดับโปรระดับตำนานที่เจ็บมาเยอะ
เจ็บมาเยอะเจ็บมาก่อน
<laughs> เจ็บมาเยอะเจ็บมามากด้วยว่าฝากไว้ว่ามือใหม่ใจเย็นๆเราก็ลองมาปรับดูเอาเอาที่ง่ายๆก่อนแล้วก็ เราก็ค่อยค่อยมา up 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 ไปเพราะว่าตอนนี้ลูกผสมเนี่ย เอ่อ breeder ในไทยเรานะนอกจากอาจารย์เบิร์ตแล้วยังมีครูซันครูซันนะอ่าพี่พี่แต๊กเอ่อ พี่ศักดิ์นีโออย่างเงี้ย
อ่า
เอ่อแล้วก็เอ่อดรต้นเงี้ยพี่ประกิต พี่ พี่แมนอะไร หลายคนที่
หลายมีเยอะมีหลายคน
มันเขามีลูกผสมอะไรเนี่ยออกมา เยอะเพราะงั้นเราลองไปดูตัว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 แบบที่มันง่ายๆก่อนแล้วมันต้องดูว่ามันเหมาะกับบ้านเราไหมเพราะว่า ถ้าใครติดตาม Cap Knowledge เนี่ยน่าจะเห็นแล้วว่าในแต่ละสวนเนี่ยเห็นนะนอตเทน่าของจานเบิร์ดเนี่ยก็ไม่เท่ากับของปักเพราะว่าของโปรปักมันชื้นของจานเบิร์ด ก็ไม่ได้ชื้นเท่าแต่มาดูของผมเล็กกระติ้วเดียวเนี่ยมันไม่เหมือนกันเพราะงั้นเราต้องไปดูว่า มันเหมาะสมอะไรยังไงนะผม ใครสนใจเนี่ยนะก็ ไปคุยกันเองนะจ๊ะ <laughs> แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากสนับสนุนช่องเนี่ยก็ไปติดตามที่ Cap K Shop ตอนนี้ก็มีโพสต์ขายอยู่นะฮะแล้วก็ฝากนิดนึงครับตอนนี้ผมยังทำกาแฟอยู่นะจ๊ะนะ Slot Roasted Coffee ผมอืมอร่อยนะใครอยากสนับสนุนช่องเนี่ยมีทั้งต้นไม้มีทั้งกาแฟเนี่ยไปสนับสนุนกันได้ผม แล้วเดี๋ยวใน part ต่อไปมาเป็นส่วนไหน ไปติดตามกันสำหรับนี้เท่านี้แล้วผมขอตัวไปช็อปก่อน